ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อ บ่ว่าฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะ ทุกๆจุดในโลก และผู้ติดตามและก็ผู้ฮับชม ท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ใจดีทั้งหลาย มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องแม่ต้าคือเก่าเด้อพี่น้อง ยามเช้าๆพี่น้อง ไปเลาะหาเห็ดบดพี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่ปัดปาดเห็ดบดพี่น้อง กำลังลืดพืดอยู่ในขอนพี่น้องเอ้ย พี้ ชนนี่ก็มีพี่น้อง เห็ดบดพี่น้องเอ้ย หาก็มาเห็นในนี่แหละพี่น้องเอ้ย หลายนะ ไปแต่ละหม่องก็บ่ได้หลายพี่น้อง แต่ว่าแม่ต้าก็เก็บมาแหน่แล้วพี่น้อง หากตะกี้บ่ทันได้ถ่ายคลิปพี่น้อง มันบ่หลาย ขอนละตอสองตอ ขอนอันนั้น ขอนละดอกสองดอกเนาะพี่น้อง ขอโทษเว้าผิด แล้วก็ได้แต่เห็ดก้อนถั่งพี่น้องเอ้ย อันเด้ แม่ต้าก็ได้แหน่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง เพราะว่าคนมันหลายเนาะ คันถ่ายสิไปนั่งถ่ายคลิปอยู่กะย่านบ่ทันหมู่ได้พี่น้องเอ้ย ย่านหมู่เก็บก่อน แล้วก็ว่ามาฮอดนี่นะ ป๊าดโต เห็ดพี่น้อง มันหลายเด้ หลายเติบพี่น้อง แล้วก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ยามเช้าพี่น้องเอ้ย มาเลาะหาเห็ดบด มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามาแต่ดึก ทั้งพ่อต้าเพิ่นกะ ทั้งลูกเพิ่นกะสิเก็บถ่านเนาะ ทั้งเฮือนกะ เวียกหลายพี่น้อง ยามนาตอนนี้เนาะ มันลงยามนาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่จักอยากเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เนาะ นากะแฮกแล้ว แล้วบ่จักอยากขวัดถ่าน บ่จักอยากแถมคันไฮ่คันนาลูกก็ดี แม่ต้าก็เลยมา มาก็มากับซุมเอื้อยหั้นแหละ แต่ว่าแยกกันไป จักไปทางใดเลย เอิ้นหาบ่เห็น ก็เลยแม่ต้าก็เลยเลาะหาผู้เดียวแถวนี้พี่น้อง มาก็มาเจอขอนเห็ดบดพี่น้องเอ้ย กำลังออกงามพี่น้องเอ้ย ก็ได้เห็ดก้อนถั่งแหน่แหละพี่น้อง บ้านแม่ต้าเอิ้นเห็ดก้อนถั่งเนาะ ทางไทยเขาเจ้าสิเอิ้นว่าเห็ดตะปู แม่ต้าจื่อได้แล้วพี่น้อง เด้อพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้แม่ต้าเก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้อง จั่งเลาะไปต่อ พี่น้องเอ้ย มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง กำลังงามๆพี่น้องเอ้ย มาพ้ออีกแล้ว มาพ้ออีกแล้ว ใกล้สิเลาะลงเมือผัดมาพ้อขอนเห็ดพี่น้องเอ้ย ข้างนี้ก็มีพี่น้อง แต่ว่ามันบ่แม่นเห็ดบดเบิดเด้อพี่น้อง มันเห็ดขนนำพี่น้อง เลือกเอา เลือกเอาแต่เห็ดบดพี่น้อง บ่ว่าเห็ดขนก็กินได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันอยากหยาบเนาะ พี่น้องเอ้ย มาพ้อขอนเห็ดพี่น้อง พ้อขอนเห็ดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ดอกเห็ดกะ เพราะมันบ่หลายเนาะพี่น้อง มันออกบ่หลาย โอ้ย บ่คือช่วงก่อน เพราะว่าฝนบ่ค่อยแฮงเนาะ มันในคนหาผัดหลายหลายพี่น้องเอ้ย จักไผจักอยาก กะไผคือเว้าแหละ ไผกะอยากเนาะ ไผกะหา เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งข้างนั้น อ้าวพี่น้อง มาข้างนี้กะ พี่น้องเอ้ย หอยกินนำ เห็ดก็ได้ กำลังงามพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดนำแม่ต้าเด้อพี่น้อง ยามเช้า มาเลาะหาเห็ด มากับเอื้อย แต่ว่าจักไปทางใด เอื้อยก็เอิ้นหาก็บ่เห็น ก็เลยบุกผู้เดียวพี่น้อง เก็บเห็ดยามเช้า เก็บเห็ดยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย หาเห็ดบดพี่น้อง เห็ดบดอ่อนพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ บุกขอนเห็ดนำแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้อ ยามเช้าเด้อพี่น้อง อันนี้อยู่ใต้ขอนพี่น้องเอ้ย ออกอยู่พื้นขอนพี่น้อง ใต้ขอนเห็ดบดพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดบดยามเช้าพี่น้อง แม่ต้าพาเก็บเห็ดบดเด้อพี่น้องเด้อ มาผู้เดียวเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่เห็นตอนแม่ต้าเก็บพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเนาะ ยามนี้มันก็หน้าเวียกอะนะ ลูกก็บ่ได้มานำพี่น้อง ไปพี่น้อง เลาะต่อพี่น้องเอ้ย เลาะลงเรื่อยๆ จนฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มาฮอดนี่เพิ่นมาเห็ดค่อนถั่งพี่น้อง มาเห็นเห็ดค่อนถั่งพี่น้องเอ้ย งามงาม พอดีแกงพี่น้อง โอ้ มื้อนี้สิได้ไปฝากเฒ่าแม่บ้านโนนสูงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็ดค่อนถั่งเพิ่นก็มักได้พี่น้อง เฒ่าแม่บ้านโนนสูงก็ดี เห็ดค่อนถั่งพี่น้อง เห็ดค่อนถั่ง มาพ้ออีกเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เลาะไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ากล้องมันสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าโทรศัพท์แม่ต้าบ่มีกันสั่นเนาะ เพราะว่าราคามันถูกพี่น้อง แม่ต้าก็อดทนใช้ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ใช้ไป ใช้ส่ำมีเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยัง อ้าว มาฮอดนี่ไปเห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็ดค่อนถั่ง ดอกใหญ่เติบพี่น้องตัวนี้ เห็ดค่อนถั่งบ้านเฮาพี่น้อง นี่หลายเติบเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันนี่เด้อ เห็ดค่อนถั่ง เห็ดบดแน่พี่น้อง ไปเลาะไปนำกันพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ม่วนเด้อพี่น้อง หาเห็ดมานี่ เลาะหาเห็ดนำแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้อ ยามเช้าพี่น้อง อ้าว พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่ผัดพ้ออีกเลยพี่น้องเอ้ย พ้อเห็ดบดอีกเลยพี่น้อง เก็บไปบ่ละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย เห็ดบดอ่อนพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้อง แกงเด้อ แกงเห็ดบดมากินนำแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้อ ยามเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเลาะเมือแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเลาะคอนเห็ดอยู่ดอก เลาะเมือก็ได้ เลาะเมือตามโคกนั่นแหละพี่น้อง เลาะเห็ดเมือพร้อมพี่น้องเอ้ย กำลังม่วนอยู่พี่น้องเอ้ย มาเห็ดยามเช้าๆ ไผอยากแกงเห็ดบดมากินนำแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเช้าเด้อ คันถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าโทรศัพท์แม่ต้าบ่มีกันสั่นเนาะ ราคามันถืกพี่น้อง แต่ว่าแม่ต้าก็อดทนใช้ไปพี่น้องเอ้ย มาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย หมานๆ ได้พี่น้อง มามื้อนี้นะ มาผู้เดียวพี่น้อง มากับเอื้อย แต่ว่าเอื้อยจักแยกไปทางใดก็เลยเลาะคนเดียวพี่น้อง ไปเลาะไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย มาพ้อกกหมากม่วงพี่น้องเอ้ย เก็บหมากม่วงซอสุกเมือยัดโบกพี่น้อง เขายัดโบก เขาจะเอิ้นว่ายัดโบกหมากม่วงพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ต้นหมากม่วงกันพี่น้อง หมากดกดกพี่น้องเอ้ย มาเห็นต้นหมากม่วงแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย ก็เลยขอเพิ่น ขอเก็บหมากม่วงเพิ่นพี่น้อง ม่วงกระสอพี่น้องเอ้ย ป้า ตอนนี้กำลังเริ่มสุกพี่น้องเอ้ย มาผัดหมากม่วงหล่น ว้าย แม่ต้าก็เลยขอเก็บแหน่เด้อว่ะ เก็บเลยแหละพี่น้อง คันถ้าบ่เก็บก็งัวสิกินพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันสุกเนาะ มันหล่นหั้นนะ เลยขอเก็บนำเพิ่นเมือยัดโบกพี่น้องเอ้ย ยัดเข้าใส่ เอาในมันออกเนาะ บีบในมันออกแล้วก็ยัดเข้าใส่โบกมันพี่น้อง กินหมากม่วงกระสอ แซ่บพี่น้องเอ้ย ได้พี่น้อง เมือเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ได้หมากม่วงแล้วพี่น้องเอ้ย มาประสบพบพ้อหมากม่วงหล่น ก็เลยเก็บพี่น้องเอ้ย เก็บใส่กะต่าพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แนวยัดโบกแล้วพี่น้องเอ้ย เมือนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องเมือ ผู้ใดพี่น้อง ยังไกลเติบได้ เฮือนแม่ต้าก็พู้นพู้นแหละ ที่เหลียวเห็นหลังคาพู้นแหละพี่น้อง หลังคา ทิศหลังคาแดงๆ พู้นแหละ ที่เหลียวเห็นไกลๆ พู้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮือนก็ได้เพื่อย่างฮอดก็ไกลเติบพี่น้อง แต่ว่าพอเหลียวเห็นแล้ว กำลังสิเมือตอนนี้พี่น้องเอ้ย ไปเด้อ เมือนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เมือเฮือนได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย ย่างบาดนี้ฮอดเฮือนกึกได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ท่งนานี่ ท่งนาน้าบ่าวพี่น้องเอ้ย หากะมาฮอดท่งนาผัดเห็นหมากม่วงสุก ม่วงกระสอสุกพี่น้อง ว้าย ว่าได้ที่แล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย ว้าย เก็บเลยแหละพี่น้อง มาผัดเห็นมันหล่น คันถ้าแม่ต้าบ่เก็บก็งัวสิกินพี่น้อง เพราะว่างัวมันมักกินได้หมากม่วงกระสอนะพี่น้องเอ้ย ว่ามันหวาน ไปเด้อพี่น้อง เมือนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เมือแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย ย่างเลาะท่งแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ท่งอย่างเดียวบาดนี้ ข้ามท่งโตนี้ก็ฮอดเฮือนแม่ต้าเลยพี่น้อง พู้น ที่เหลียวเห็นไกลๆพู้นแหละเฮือนกะพี่น้องเอ้ย ไป เมือนำกันพี่น้อง เมือนำกัน แล้วพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ทั้งเห็ดก้อนถั่งเห็ดบด เห็ดบดน่ะบ่หลายดอกพี่น้อง เห็ดก้อนถั่งหลายกว่า พอดีเต็มกะซามน้อยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง ไผอยากเห็ดบดแน่ เห็ดก้อนถั่งแน่พี่น้อง หากะมาฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง น้องนิดกำลังเลือกแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิซอยแกงเพลพี่น้องเอ้ย เห็ดก้อนถั่งแล้วก็เห็ดบดพี่น้อง เห็ดบดแน่ เห็ดก้อนถั่งแน่พี่น้องเอ้ย เกียมซอยเพลพี่น้องเอ้ย เห็ดก้อนถั่งหลายกว่า เห็ดบดน่ะบ่หลายปานใดพี่น้อง แต่ว่าสิแบ่งไปให้เฒ่าแม่บ้านโนนสูงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย พอได้ให้เพิ่นแกง หากทางเพิ่นก็จักว่าได้อยู่ก็บ่จักแหละ คันซุมเอื้อยไปหาก็คือสิพอได้เนาะ แต่ว่าแม่ต้าก็อยากแบ่งให้เพิ่นแน่พี่น้อง พอได้แกงเนาะ แบ่งปันกันกินพี่น้องเอ้ย ของกิน แต่ว่าเพิ่นก็เคยแบ่งให้แม่ต้าอยู่พี่น้อง แนวกินแนวอยากเนาะ มื้อนั้นเพิ่นก็แบ่งเนื้อหมูให้แม่ต้ามากินแลง ก็ปันกันกินพี่น้องเอ้ย แนวกินเนาะ หาได้ นี่ก็หากะมาฮอดพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วก็สิลงเก็บถ่านพี่น้องเอ้ย บ่จักสิตากหมากพริกแน่ บ่จักสิเก็บถ่าน โอ้ย เวียกพี่น้องหลายอย่างหลายแนว แล้วก็สิหาแหย่งตากหมากพริกแน่พี่น้อง แล้วก็ตากพริกแล้วก็สิลงเก็บถ่านอีกพี่น้องเอ้ย ถ้ารอเบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เก็บถ่านพี่น้องเอ้ย แล้วก็ยังสิตากหมากพริกซะก่อน พริกเก็บขึ้นมายังบ่ได้ตากพี่น้องเอ้ย แดดก็บ่แดด 2 มื้อแล้วพี่น้อง มันบ่แดด แล้วพี่น้องมาเนี่ยก็สมมาพาควร แม่ต้าขอลาคลิปนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดติดตามช่องแม่ต้าแน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า ไผอยากแกงเห็ดบดก็มาเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน